ช่อง Nana News Channel สวัสดีค่ะ ถ้าไม่อยากกลืนแบคทีเรียลงกระเพาะ 4 เครื่องปรุงควรใส่ตู้เย็น เตือนแล้วนะ 4 เครื่องปรุงที่ต้องเก็บในตู้เย็น ถ้าไม่อยากกลืนแบคทีเรียลงกระเพาะ นี้แอดนำสาระดีๆมาฝากค่ะ นักวิจัยด้านโภชนาการกล่าวว่า มีเครื่องเทศยอดนิยมมากกว่า 100 ชนิด ที่ใช้ในการปรุงอาหารทั่วโลก และบางชนิดก็ได้แสดงให้เห็นว่าเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยปกป้องเซลล์จากการบาดเจ็บ ซึ่งเราใช้เครื่องเทศทุกวันเพื่อปรุงรสอาหาร แต่ขณะเดียวกันค่ะ กลับมีบางคนที่ไม่ใส่ใจเก็บรักษาอย่างเหมาะสม ดังนั้นหากไม่อยากป่วย เครื่องเทศเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น ไม่เช่นนั้นทุกสิ่งที่กินเข้าไปจะปนเปื้อนแบคทีเรีย มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ 1. เครื่องเทศหมัก ทราบไหมคะว่าเครื่องเทศหมักเป็นกลุ่มเครื่องเทศที่มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยให้อาหารมีรสชาติหลังจากปรุงรสและกระตุ้นต่อมรับรส เครื่องเทศหมักยอดนิยมได้แก่ น้ำส้มสายชู ไวน์ ข้าว ซีอิ๊ว น้ำปลา หากปล่อยทิ้งไว้ อุณหภูมิสูงหลังเปิดใช้งาน จุลินทรีย์ภายในจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว และจุลินทรีย์ภายนอกก็สามารถทะลุทะลวง และสร้างความเสียหายได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นจึงควรเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อชะลอการเติบโตของจุลินทรีย์ภายใน และป้องกันไม่ให้จุลินทรีย์ภายนอกที่เป็นอันตรายเข้าไปได้ 2. เครื่องเทศที่อุดมไปด้วยโปรตีน เช่น ซอสหอยนางรม น้ำสลัด ซอสเนื้อ ล้วนอุดมไปด้วยโปรตีน หากไม่ได้แช่เย็นทันทีหลังจากเปิดใช้ อาจเกิดเชื้อราได้ง่าย อย่างที่เราทราบกันค่ะ เมื่อเชื้อราเจริญเติบโต จะผลิตอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นพิษมากกว่าสารหนู 68 เท่า เป็นพิษมากกว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์ 10 เท่า และมีความสามารถในการทำลายเนื้อเยื่อตับอย่างรุนแรง อะฟลาท็อกซินเพียง 1 มิลลิกรัม ก็ก่อให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ โดยมะเร็งชนิดหนึ่งที่อะฟลาท็อกซินมักก่อให้เกิดคือมะเร็งตับ ดังนั้นอย่าลืมเก็บเครื่องเทศที่อุดมด้วยโปรตีนไว้ในตู้เย็นกันนะคะ 3. เครื่องเทศอุดมไปด้วยไขมัน เครื่องปรุงรสที่มีไขมันสูง เช่นเนยงา และเนยถั่ว เมื่อสัมผัสกับอากาศ จะเสี่ยงต่อปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมัน และอาจก่อให้เกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ แล้วใครจะกล้ากินเนยที่มีกลิ่นแปลกๆจริงไหมคะ ดังนั้นตู้เย็นจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการเก็บเครื่องเทศที่มีไขมัน 4. เครื่องปรุงรสกึ่งหนืด เครื่องปรุงรสที่มีความหนืดเช่นซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ที่มีความชื้นประมาณ 60% จุลินทรีย์บางชนิดที่สามารถทนต่อแรงดันออสโมติกสูง ยังสามารถเจริญเติบโตได้ในเครื่องเทศเหล่านี้ ดังนั้นหลังจากเปิดฝาแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย ควรนำเครื่องเทศข้างต้นไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ